สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วครับวันนี้เราเจอกันในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอกันรอบแรกนะครับเวลาช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้แน่นอนต้องมีรอบที่สองอยู่แล้วรอบที่สองขออนุญาตนัดเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับใครที่ว่างเว้นจากภารกิจ หน้าที่การงานหรือไม่ได้ไปไหนในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะครับ เรามาเจอกันในบรรยากาศไลฟ์สดฮะปกติผมจะไลฟ์สดในวันอาทิตย์ แต่รู้สึกว่าวันอาทิตย์พรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะติดงานติดธุระอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าก็ยังไม่ชัวร์ไงก็เลยเอาชัวร์ๆวันนี้ไว้ก่อนนะครับรีบมาเจอกับเพื่อนๆในในตอนสองทุ่มเพื่อที่จะไลฟ์สดคุยกันยาวๆเผื่อว่าพรุ่งนี้ติดงานจริงก็จะได้ลงคลิปรายการปกติกันไว้อาจจะทำคลิปไว้ไว้ล่วงหน้านะฮะทุกคน อ่ะก็ถือว่านัดหมายกันไปแล้วนะครับขอบคุณ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ส่งความห่วงใยมาถึงผมนะฮะว่าช่วงนี้ก็โควิดที่ชลบุรีค่อนข้างที่จะอันตรายผมเองก็เหมือนกันนะครับก็ส่งความปรารถนาดีไปถึงทุกท่านด้วยโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพเห็นข่าวแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยใจแทนเหมือนกันนะฮะที่จะต้องรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ขอให้มีสติอย่าประมาทนะครับตั้งการ์ดให้สูงๆ save ตัวเองให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไว้เนาะ สำหรับเรื่องราวเนื้อหาสาระที่จะคุยกันวันนี้ขออนุญาตนอกเรื่อง MotoGP ไปสักวันหนึ่งแล้วกันนะคงไม่ว่ากันครับผมจะพูดถึงเรื่องของ โมโตทู นะฮะหรือว่า โมโตสอง ซึ่งในการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมันก็จะมีอยู่สามรุ่นนะครับก็คือทั้งไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กก็คือ โมโตสาม หรือ โมโตทรี แล้วก็จะมาสู่รุ่นกลางที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ โมโตสอง หรือว่า โมโตทู แล้วก็จะมาสิ้นสุดที่รุ่นใหญ่ MotoGP แน่นอนครับรายการ โมโตทู เนี่ยมันก็จะเป็นบันไดก้าวสำคัญนะครับที่จะใช้ พิสูจน์ตัวเองของนักแข่งดาวรุ่งที่ขึ้นมาใหม่ ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเรียกว่าฟอร์มฟอร์มผลงานจะไปเตะตาโดนใจแมวมองในรุ่นใหญ่หรือว่า MotoGP เนี่ยขนาดไหน มันก็จะเป็น step เป็นประมาณนี้นะครับก็คือมันก็จะมีคนที่เขาสนใจเขาอาจจะเล็งดูพิจารณาผลงานตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางเลยทีเดียวละแต่หลักๆก็จะเอารุ่นกลางเป็นหลักแหละก็คือมันก็จะเรียงลำดับนะฮะจากเล็กแล้วก็มากลางแล้วก็ขึ้นไป MotoGP ใหญ่สุด step มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งในปีนี้เราก็จะมี rookie หน้าใหม่นะครับที่เป็นผลผลิตจาก โมโตทู อยู่สามคนก็คืออีเนียบาสเตียนินีผู้ซึ่งเป็นแชมป์โลกในปีที่แล้วแล้วก็ลูก้ามารินีเป็นรองแชมป์โลกครับอันนี้สองคนก็อยู่ทีมเดียวกันก็คือดูคาติอเวนเทียแล้วก็นักแข่งหมายเลขแปดสิบเก้านะฮะฮอเฮมาตินที่ยังคงพักรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ในตอนนี้เนี่ย อันนี้ก็คือทั้งสามก็จะ ขยับขึ้นมาคือพวกเขาเป็นหนึ่งพวกเขาเป็นตัวเต็งนะครับคนหนึ่งเป็นแชมป์คนหนึ่งเป็นรองแชมป์ส่วนฮอเฮมาตินแม้จะไม่ได้คว้าแชมป์แต่ก็ชนะอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็ถูกผลักดันขึ้นมาก็มีแมวมองของดูกาติเนี่ยไปคว้าตัวตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลเสียด้วยซ้ำนะ ในปีนี้มันก็จะเหมือนกันนะครับมันก็จะมีดาวรุ่งที่โดดเด่นขึ้นมาแน่นอนว่าแต่ละทีมเนี่ยใน MotoGP ก็ต้องดูนะฮะว่าสมควรที่จะผลักดันคนไหนขึ้นมาแล้วมันมีแววว่าทางดอน่าเขาอยากจะได้ทีมแข่งเพิ่มขึ้นอยากจะได้จำนวนนักแข่งเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยนะ ดังนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นนักแข่งอาจจะเยอะขึ้นกว่านี้นะครับอาจจะเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ไปหรือเปล่านั่นก็คือเป็นเป็นเรื่องของอนาคตซึ่ง ถ้ามันเป็นไปตามนั้นจริงๆการแข่งขันใน โมโตทู มันก็จะสูงขึ้นเพราะทุกคนก็จะขับเคี่ยวเอาผลงานที่ดีนะครับใครที่โดดเด่นใครที่เรียกว่าโชว์ฟอร์มได้นิ่งที่สุดก็จะถูกพิจารณาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าผลงานสามสนามที่ผ่านมาในตอนนี้เนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรุ่นกลางครับก็ต้องเรียกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของสองหนุ่มจาก เค ที เอ็ม นะฮะ Red Bull เค ที เอ็ม ก็ยืนหนึ่งยืนสองกันแบบหล่อๆเลยทีเดียวแล้วก็มีการชนะไปด้วยนะครับดังสนามล่าสุดคนที่ชนะก็คือราอูล เฟอร์นันเดสจากทีมนี้แหละ ส่งผลให้นะครับราอูลก็คะแนนสะสมตอนนี้เขาอยู่อันดับที่สองฮะ มีอยู่ห้าสิบแต้มแล้วก็ตามหลังเพื่อนร่วมทีมนะครับก็คือเรมี่ การ์ดเนอร์ การ์ดเนอร์อาจจะยังไม่เคยชนะนะครับแต่ยืนโพเดียมมาตลอดนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้เขานำโด่งหล่อๆเลยครับห้าสิบหกแต้ม เอ๊ะหลายๆคนโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่ตาม MotoGP มายาวนานตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ลงไปเนี่ยอาจจะ อาจจะสะดุดกับคำว่าการ์ดเนอร์นะนามสกุลของเรมี่ การ์ดเนอร์เนี่ยทำไมมันคุ้นๆก็แน่นอนครับนี่คือเป็นลูกชายของอดีตแชมป์โลกในอดีตในยุคนั้นนะครับนั่นก็คือเรย์ การ์ดเนอร์ ประเทศออสเตรเลียเนี่ยอาจจะมีแชมป์โลกที่เรารู้จักกันก็คือมิกดูฮานนะครับแล้วก็เคซี่สโตเนอร์ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ายังมีเวการ์เนอร์อีกคนหนึ่งแล้วก็ใกล้เคียงความเป็นจริงในตอนนี้ถ้าเกิดเราจะบอกว่าแจ็คมิลเลอร์คือนักแข่งที่ดังที่สุดในออสเตรเลียในเวทีระดับโลกแล้วใช่ฮะใน MotoGP แต่ถ้าเป็นรุ่นกลางอีกคนหนึ่งก็คือคนนี้แหละ นักแข่งส่วนมากจะมาจากสเปนมาจากอิตาลีซะส่วนใหญ่ฮะดังนั้นเราก็เลยอาจจะจำชื่อนักแข่งจากประเทศอื่นๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ดังนั้นก็จำชื่อไว้ให้ดีนะครับนี่คือนักแข่งจากออสเตรเลียที่เรียกว่าผลงานเนี่ยกำลังโดดเด่นในในตอนนี้เลยฮะเรมี่ การ์เนอร์ครับอันดับสามครับก็ถือว่า เป็นจอมเก๋าเขี้ยวลากดินที่ฟอร์มดีเหลือเกินในสองสนามแรกชนะยืนหนึ่งแบบสวยสดงดงามแต่ออกจากการแข่งขันไปในสนามที่สามฮะแซมโลครับ หลายคนบอกแหมถ้าไม่คว้าแชมป์โลกในปีนี้จะไปคว้าได้ในปีไหนละนานเนิ่นนานแล้วเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะฮะ <laughs> ก็ตามมาติดๆไม่ถือว่าห่างกันเท่าไหร่ครับแล้วก็อันดับที่สี่ก็คือ นักแข่งที่หลายคนก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างดีในปีที่แล้วนะฮะมาโก้ เบเชคกี้ เป็นเด็กสร้างของ Academy วี อาร์ สี่ ของรอสซี่เขาครับ อันนี้ก็ตามมาห่างๆห่างไหมก็สามสิบหกแต้มนะครับห่างประมาณยี่สิบคะแนนก็ถือว่ายังห่างอยู่แต่ยังยังไม่เยอะมากมายนะครับยังคงพอทอนได้ แล้วก็ตามมาด้วยอีกคนหนึ่งก็คือดิจิอันโตนิโอนะครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่เราคุ้นหูคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีในในในปีที่แล้ว สามสนามผ่านไปเราได้เห็นนะครับว่านักแข่งน้องใหม่ที่ขึ้นมาในปีนี้ก็คือขึ้นมาจากโมโตสามฮะ คือยกทีมกันมาหัวแถวเลยทีเดียวไล่ตั้งแต่แชมป์โลกในปีที่ผ่านมาอย่างอัลเบิร์ตอาเรนัสนะครับ ขึ้นมารู้สึกจะห้าคนมั้งฮะทั้งอัลเบิร์ตอาเรนัสทั้งไอโอกุระนะครับทั้งราอูล เฟอร์นานเดสนะครับแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งมีเวียตินะครับอ่ะนี่ก็คือ เป็นผลผลิตของนักแข่งชั้นนำในในในรุ่นเล็กที่ที่ที่ขึ้นมานะฮะเอ๊ะมีมีอยู่อีกคนหนึ่งอ๋ออาโบริโน่ไหมผมเกือบจะลืมชื่อเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้อาโบริโน่ก็ขึ้นมาด้วย แล้วก็น่าสนใจน่าสะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งก็คือนักแข่งที่ขึ้นมาเนี่ยพวกนี้นะฮะโชว์ผลงานได้ดีกว่านักแข่งจอมเก่าที่เราคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีซะงั้น นักแข่งที่เราอาจจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเข้ามานานในในปีที่ผ่านมาหรือจะเป็นก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นลอเรนโซบันดาซาลีไม่ว่าจะเป็นฮอเฮนาวาโรนะครับ หรือจะเป็นใครอู้อีกหลายคนอยู่หรือจะเป็นทอมรูติอย่างเงี้ย นักแข่งเหล่านี้รู้สึกว่าฟอร์มจะหลุดไปในสามสนามแรกครับ อืมมันเกิดอะไรกันขึ้นนะ ทำทำให้คิดว่าเด็กใหม่พวกนี้เนี่ยฟอร์มทั้งห้าคนเนี่ยขึ้นมาก็สลับกันไปแหละครับแต่ถ้าจะเอาดีที่สุดก็คงจะเป็นราอูล เฟอร์นันเดสนะ หรือแม้กระทั่งเวียติอันนี้นี่ก็ก็ยังคงอยู่ในในในกลางตารางได้นะครับอ่าอยู่ค่อนๆมาทางกลางตารางแรกนะหรือแม้กระทั่งไอโอกุระก็ตามเนี่ย ถ้าถ้าเรามองถึงห้าคนที่ขึ้นมาคนที่อาจจะฟอร์มยังไม่เข้าฝักก็คือเป็นแชมป์โลกนะฮะอัลเบิร์ตอาเรนัสแต่ถ้าเป็นอีกคนอื่นอีกสี่คนน่ะ ถือว่าเก็บแต้มเก็บอะไรได้พอสมควรแล้วในตอนนี้นะครับ <coughs> อ่ะนั่นก็คือเป็น รวบยอดนะครับสำหรับอันดับออกมาทีนี้รายการนี้มันน่าสนใจอย่างอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆให้ได้ดูนะครับนอกจากจะมี นักแข่งดาวรุ่งที่พร้อมจะถูกผลักดันขึ้นมาในรุ่นใหญ่ รายการนี้มีนักแข่งไทยด้วยครับก็คือก้อง สมเกียรติจันทรานะครับสังกัดในทีม Honda อิเดเมสึนะฮะเอเชีย นักแข่งหมายเลขสามสิบห้าคนนี้ในตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะฮะผ่านไปสามสนามน่าเสียดายนะครับคือสนามที่ผ่านมาล่าสุดก็เกือบจะได้แต้มอยู่แล้วเชียว แต่ก็เจอเพื่อนร่วมทีมนะครับก็มากระแทกเข้าไปแล้วก็เลยหลุดจากการแข่งขันออกไปพลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายสมเกียรติก็จะมีปัญหาก็คือล้มบ่อยมากครับไม่ว่าจะเป็นล้มเองบ้างหรือว่าโดนคนอื่นทำให้ล้ม นี่ก็คือเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ทำให้เขาเก็บแต้มไม่ได้ ในนักแข่งทั้งหมดสามสิบคนนะครับอันนี้เราเราเราไม่รวมนักแข่งที่ได้สิทธิ์ wild card นะ จะมีอยู่สามสิบคนดังนั้นเวลาดูโมโตสามเนี่ย อ่า ไม่ใช่ดูดูโมโตสองหรือว่าโมโตสามก็แล้วแต่เนี่ยมันจะดูเหมือนจำนวนรถแข่งมันจะเยอะกว่า MotoGP แค่โค้งแรกนี่ก็ได้ลุ้นกันแบบว่าหายใจหายคอกันแทบจะไม่ทั่วท้องแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเยอะฮะ สามสิบคันในตอนนี้มีอันดับที่ยี่สิบห้าลงมาครับถึงสามสิบเนี่ยยังไม่มีคะแนนนะฮะไล่ตั้งแต่นิโคโลโบเรกาลงมาเนี่ย นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยหกคัน อันนี้ไม่นับ wild card นะฮะ ยังไม่มีแต้มเลยครับยังคงเป็นศูนย์อยู่ แน่นอนครับรวมถึงก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งของเราด้วย รวมอีกคนหนึ่งก็คือฮาฟิซไซอาลินนะฮะหลายคนน่าจะจำชื่อเขาได้นะครับนักแข่งมาเลเซียที่เคยไป ลงแข่ง MotoGP ด้วยนะครับตอนนั้น ตอนนี้ทั้งทั้งไซอาลินแล้วก็ทั้งก้องสมเกียรติจันทรายังไร้แต้มครับ ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะผมก็ไม่กล้าที่จะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ได้แต่ส่งความห่วงใยไปถึงว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันเป็นอยู่แบบนี้ มันมันมันก็น่าหนักใจอยู่ในอนาคตนะครับที่นักแข่งจาก ญี่ปุ่นหรือว่าจะจะเป็นจากใกล้เคียงบ้านเราจากมาเลเซียเอยนะครับหรือว่าจะเป็นจากอินโดนีเซียเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีฟอร์มที่น่ากลัวนะครับในตั้งแต่รุ่น โมโตสาม ขึ้นมาเลยหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมของก้องสมเกียรติจันทรานะครับก็คือไอโอกุระ โอกุระในตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามนะครับแน่นอนว่าจากสามสิบคนเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับถือว่าใช้ได้นะฟอร์มเก็บไปแล้วสิบเอ็ดคะแนนฮะ นั่นไงฮะถึงถึงได้บอกว่าก้องเองก็ต้องรีบ speed กว่านี้ นะครับรีบที่จะแบบว่ามีแต้มให้ได้เอาง่ายๆในตอนนี้คือจะจบอันดับที่เท่าไหร่ก็ตามขอให้คว้าแต้มติดมือให้ได้เสียก่อน เพราะว่าถ้ามันเป็นไปอย่างนี้ไปไปตลอดเนี่ยผมก็กังวลอยู่ในว่าเออทาง เจแปนทางอิเดมิสึเจแปนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปสนับสนุนนักแข่งบ้านเกิดเขาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่าผมเข้าใจนะครับว่าในส่วนของแบ็คเราเนี่ยอาจจะดีอยู่พอสมควรดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่า มันดันกันไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยเราได้เห็นนะครับอย่างอ้างอิงจากรุ่นใหญ่ก็ได้ ต่อให้เราจะมีแบ็คมีอะไรดีขนาดไหนไหนก็ตามถ้าเกิดว่าผลงานมันมันไม่เข้าตาจริงๆเนี่ยโอกาสที่อาจจะหลุดไปเนี่ย ก็ถือว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นนะฮะมันก็มีโอกาสอยู่จริงอยู่นะครับว่าก้องสมเกียรติก็ยังยังคงอายุยังไม่เยอะยังมีโอกาสพัฒนาตัวเองอยู่ แต่เราก็ต้องคิดถึงนะครับว่านี่ไม่ใช่ฤดูกาลแรกของเขาครับ อันนี้ก็ขอแสดงความเป็นห่วงนะครับในในในตรงนี้แล้วก็ยังคงลุ้นยังคงส่งใจเชียร์อยู่ตลอดนั่นแหละ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าข้องอกข้องใจว่าทำไมคุณปุ้ยถึงไม่พูดถึงเรื่องราวของก้องสมเกียรติให้เยอะๆหน่อยผมก็เคยพูดในไลฟ์สดไปหลายครั้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดวันนี้ครั้งหนึ่งแล้วกันว่าผมไม่มีข้อมูลของน้องเขาเยอะสักเท่าไหร่ฮะ ก็ต้องยอมรับก็อย่าเคืองกันนะครับคือต้องต้องเข้าใจว่าก้องสมเกียรติอาจจะยังไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์อาจจะไม่ใช่นักแข่งที่ฟอร์มดีดังนั้นสื่อต่างประเทศหรือสื่อจากไหนก็แล้วแต่ก็เลยไม่ค่อยที่จะมีข้อมูลออกมา ผมก็เลยได้แต่พูดถึงเกี่ยวกับผลงานว่าเฮ้ยวันนี้ก้องจบเท่านั้นเท่านี้นะก้องทำเวลาเท่านั้นเท่านี้มันก็ได้อยู่แค่นี้ ผมก็ไม่กล้านะครับที่จะมาใช้ แบบว่าอารมณ์ส่วนตัวใช้ความรู้สึกแล้วก็พูดไปส่งๆโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรในมือ เพราะว่าถ้าพูดไปมันก็จะไม่ส่งผลไม่ดีกับกับตัวก้องสมเกียรติด้วยหรือแม้กระทั่งส่งผลไม่ดีกับผมด้วยก็เลยก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะนำเรื่องราวเนี่ยมาพูดให้เยอะสักเท่าไหร่ นะครับก็ขออภัยด้วยสำหรับใครที่ มีความข้องอกข้องใจในตรงนี้หรือใครที่อาจจะมีอคติกับผมว่าคุณปุ้ยมี อะไรกับนักแข่งไทยยังไงหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ในเมื่อมันไม่มีเรื่องราวแล้วผมจะเอาเรื่องราวจากไหนมาพูดล่ะใช่ไหมฮะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ผมให้ข้อมูลไปคลิปนี้เลยจะเป็นคลิปไหนๆก็แล้วแต่อันนั้นก็คือผมไปตามมาข้อมูลเจาะข้อมูลมาถ้าเป็นนักแข่งจากต่างประเทศเนี่ยมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับเรียกว่าดูกันยันอ่านกันจนตาแฉะเลยล่ะในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยอันนี้มันก็จะได้ข้อมูลมา <laughs> อันนั้นก็ขออภัยนะครับที่จัดให้ไม่ได้แต่วันนี้ก็ถือว่ากล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์มากยิ่งขึ้นแต่ก็จะพยายามที่จะ พูดในให้มันอิงความเป็นจริงที่สุดนั่นแหละแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์แบบไหนก็ตามเราคนไทยเราก็ต้องให้กำลังใจนักแข่งไทยกันอยู่แล้วนะฮะทุกคนโอเคครับก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวของ โมโตทู นะครับที่นำมาฝากทุกคนมันก็เป็นหนึ่งในรายการที่ เรียกว่าความมันเร้าใจเอาจริงๆผมว่าบางทีอาจจะมันกว่า MotoGP ในเรื่องของความคู่คี่สูสีนะเพราะมันยังวัดกันไม่ได้เลยฮะว่าแต่ละสนามนี่จะออกไปที่ใครกันแน่ ด้วยความที่หนึ่งแหละมันนักแข่งมันหลายคนด้วยนะครับอ่านักแข่งมันหลายคน มันก็อาจจะมีโอกาสที่เรียกว่าจะต้องชิงโค้งสุดท้ายกันเลยทีเดียวเราได้เห็นทั้งโมโตสองโมโตสามเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันทีนี้ถ้าถามว่าเรื่องพละกำลังความเร็วความแรงเนี่ยมันก็แน่นอนละฮะด้วยความที่มันเป็นรุ่นกลางจะให้มันไปเทียบเท่า MotoGP มันก็ก็คงไม่ใช่นะครับ top speed มันก็จะห่างจาก MotoGP อยู่ประมาณสักหกสิบนะครับประมาณ ห้าสิบ หกสิบ จะยืนพื้นนะ แล้วก็มันใช้เครื่องยนต์เครื่องยนต์แบบเดียวกันหมดนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมขออนุญาตพูดนิดนึงผมลืมตอนแรกผมว่าจะพูดตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้ว <laughs> ขออภัย ก็คือมันมันใช้เครื่องยนต์ Triumph เจ็ดหกห้า ครับ อ่าเครื่องยนต์เดียวกันหมดเลยก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบเจ็ดร้อยหกสิบห้าซีซีนะฮะ แล้วก็ที่มีส่วนต่างกันก็คือเป็นในส่วนของเรื่องของเฟรมครับ อ่าเรื่องของเฟรมก็คือจะใช้หลักๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือของคาเล็กฮะนอกนั้นก็จะมี สี่ห้า คันปนมาอาจจะเป็น เอ็ม วี Agusta บ้างอ่า เอ็น ที เอส บ้างนะแต่คาเล็กก็ส่วนมากจะนักแข่งประมาณ ยี่สิบ คนขึ้นไปใช้คาเล็กนะครับแล้วก็วิธีการปรับเซตอะไรก็อาจจะแตกต่างกันอยู่แล้วในในส่วนของตรงนั้นนะฮะแล้วก็ เป็นในส่วนของยางนะครับใช้ดันลอปนะไม่ใช่ใช้มิชลินเหมือน MotoGP ครับ โมโตสอง กับ โมโตสาม นี่ใช้ยางดันลอปนะ อ่ะใครที่อาจจะมีคำถามหรือว่าผมอาจจะขาดตกบกพร่องตกหล่นไปตรงไหนก็ไปเพิ่มไปเสริมกันในคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับคืนนี้ประมาณสองทุ่มอาจจะช้ากว่านั้นหน่อยนึงอาจจะไม่เกินสิบนาทีหรอก ใครว่างมาเจอกันในไลฟ์สดได้บอกกันไว้ก่อนแล้วนะครับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ